สวัสดีครับเกษตรตามฝันครับผม ในคลิปนี้นะครับ ผมจะพาพี่น้องมาทำการดักหอยเชอรี่ในนาข้าวนะครับ หรือจะเรียกว่าการกำจัดหอยเชอรี่ในนาข้าวก็ได้นะครับ พี่น้องครับถ้าเราใช้สารเคมีนะครับ นอกจากจะเป็นอันตรายต่อตัวเราแล้วนะครับ ก็จะเป็นการสิ้นเปลืองเป็นอย่างมากเลย เพราะว่า ท้องนาค่อนข้างที่จะกว้างพอสมควรเลยนะครับ พี่น้อง และถ้าเราเดินเก็บนะครับ เราก็จะไม่ไหวนะครับ เก็บไม่หมดนะครับผม วันนี้ผมก็จะนำเสนอวิธีการเรียกให้เขามารวมตัวกันดีกว่านะครับ วิธีการที่ผมว่าถึงก็คือการใช้หอยเชอรี่ตัวเต็มวัยนะครับ สักประมาณ 20 ตัวนะครับ ใส่ลงไปในรอบแล้วก็ มีใบมะละกอนะครับ ลงไป สาเหตุที่ผมใช้เป็นสองสิ่งนี้นะครับ ผมสังเกตดูนะครับ จุดไหนที่มีหอยเชอรี่นะครับ เขาชอบจะมักมารวมตัวกันแล้วก็จะวางไข่นะครับ ผม ยิ่งถ้ามีใบมะละกอนะครับ เขาก็จะยิ่งชอบเลยนะครับ มารวมกลุ่มกันนะครับ ผมก็เลย ใช้ความรู้นี้นะครับ มาประยุกต์ใช้นะครับ โดยผมจะเลือกจุดที่จะวางรอบลงไปในบริเวณที่ พบไข่หอยเชอรี่เกาะอยู่ที่ต้นข้าวนะครับ หรือว่าตามคันนานะพี่น้อง เขามีโอกาสที่เขาจะมารวมกลุ่มกันเพื่อ ผสมพันธุ์นะครับ ก็อาจจะเป็นเขาอาจจะสร้างสารฟีโรโมนบางอย่างนะครับ เพื่อจะเรียกตัวอื่นมานะครับ เดี๋ยว ก็จะดักให้พี่น้องชมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะวางเป็นกระสอบข้าวลงไปก่อนนะครับ สาเหตุที่ต้องวางเป็นกระสอบข้าวนะครับ เพราะว่า ผมว่าถ้าเขามาเขาคงไม่เข้าไปในรอบหรอกครับ เขาได้จะมาเกาะอยู่ด้านข้างนะครับ หรือว่าด้านล่างของรอบนะครับ ผม เพื่อจะมาหาตัวอื่นเพื่อเพิ่มโอกาสในการผสมพันธุ์นะครับ หรืออาจจะอยู่รอบๆตามต้นข้าวนะครับ บริเวณนี้ครับผม อันนี้ก็ เป็นการทำให้พี่น้องเห็นนะครับ ว่าเขามาจริงหรือเปล่านะครับ ผม เดี๋ยวผมจะดักไว้เป็นเวลา1คืนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาดูด้วยกันนะครับ ว่ามันจะมีหอยเชอรี่ตัวอื่นมาหรือเปล่านะครับ ผม ตอนนี้นะครับก็เป็นรุ่งเช้าของวันใหม่แล้วนะครับ เราก็จะมาดูนะครับว่ามีหอยเชอรี่ตัวอื่นมาเกาะอยู่ที่ข้างรอบหรือเปล่านะครับ ผม ซึ่งเราก็เห็นนะครับ ว่าตอนนี้มีหอยเชอรี่นะครับ มาเกาะอยู่ที่ข้างรอบนะครับ ที่เรา เอาหอยเชอรี่ของเราล่อไว้นะครับ ผม มีความเป็นไปได้อยู่2อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือเขามาเพื่อที่จะกินใบมะละกอที่อยู่ในรอบนะครับ อย่างที่สองเขามาเพื่อที่จะผสมพันธุ์กับหอยเชอรี่ที่เราล่อไว้ในรอบนะครับ ผม เดี๋ยวผมจะ ยกให้ดูด้านล่างนะครับ มีอยู่นะครับ แต่ว่ามัน ร่วงลงไปบนกระสอบที่ผมรองไว้นะครับ ผม เดี๋ยวผมจะ งมหาสักนิดนะครับ มีอยู่นะครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ผม แสดงว่านะครับพี่น้อง หอยเชอรี่พวกนี้น่าจะมาเพื่อผสมพันธุ์กันนะครับผม เขาอาจจะมี การสื่อสารบางอย่างนะครับเช่นฟีโรโมนนะครับเพื่อ เรียกให้ตัวอื่นมาผสมพันธุ์นะครับ เราจึงเจอตัวนี้ครับพี่น้องเห็นไหมครับเขากำลังผสมพันธุ์กันนะครับผม นอกจากนี้นะครับ ก็ตามกอหญ้านะครับก็จะมีนะครับตัวอื่นที่มาผสมพันธุ์กันนะครับผม พี่น้องอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเกษตรตามฝันนี่ พาทำอะไรเนี่ยนะครับผม ก็ นอกจากจะเป็นความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์แล้วนะครับก็อาจจะเป็น แนวทางนะครับให้พี่น้อง ไปประยุกต์ใช้ในการ กำจัดหอยเชอรี่ในนาข้าวนะครับ พี่น้องเต็มเลยครับตาม กอข้าวนะครับ คงจะจริงแหละครับเขามาผสมพันธุ์กันนะครับเมื่อเขาวางไข่เสร็จปุ๊บ ไข่เขาก็จะฟักตัวแล้วก็ร่วงลงมานะครับ ถ้าตรงนี้มันเป็นมีลูกหอยเชอรี่นะครับมันก็จะไปเกาะกับ ใบมะละกอนะครับ แต่ว่าตอนนี้เป็นช่วงต้นฝนนะครับ ไข่หอยเชอรี่ยังไม่ฟักนะครับก็เลยไม่เจอลูกหอยเชอรี่นะครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆที่พร้อม จะผสมพันธุ์นะครับผม ก็ คลิปนี้ก็ถือว่า เป็นคลิป แนวทางเฉยๆนะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสวัสดีครับ